เมื่อราพันเซลมีอยู่จริง โคมยี่เป็งเชียงใหม่กลายเป็นกระแส เมื่อคู่รักจากทั่วโลกแห่ตามรอยราพันเซล พร้อมขอแต่งงานกันที่นี่ บอกเลยว่าแต่ละคู่แต่ละคลิปสุดประทับใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้จะทำตามคำแนะนำของเพื่อนท่านหนึ่งที่แนะนำให้ทำคลิปเทศกาลลอยโคมยี่เป็ง ที่ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังกลายเป็นเทศกาลที่ชาวต่างชาติ พวกเขานิยมเดินทางมาลอยโคมทางภาคเหนือของไทยนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับขอคนรักแต่งงาน ก็คือตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเราเข้าไปดูในโลกออนไลน์ ก็จะเห็นชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวที่เมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นคู่รักนะครับ เป็นกลุ่มเพื่อน หรือแม้กระทั่งกลุ่มครอบครัว โดยที่พวกเขาที่มาร่วมในกิจกรรมลอยโคมไฟยี่เป็งนะครับ พวกเขาก็จะแต่งตัวด้วยชุดสีขาวสวยงาม และหลังจากที่ลอยโคมขึ้นฟ้าไปแล้วนะครับ ผู้ชาย ก็จะคุกเข่าขอคนรักแต่งงาน ซึ่งคู่ที่ขอแต่งงานนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูก็มีทั้งคู่ชายหญิงนะครับ และรวมไปถึงคู่เพศเดียวกัน ที่ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคู่รักแบบไหนนะครับ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าความรักแล้ว ความรักนะครับ ก็ถือว่าสวยงามด้วยกันทั้งนั้น แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าภาพที่ออกมาเนี่ยสวยงามและโรแมนติกมาก เห็นคนเขามีความรักกันนะครับ ไอเราก็พลอยยินดีไปด้วย แล้วเท่าที่ทราบมานะครับ ก็พบว่าหลายคนที่มาที่นี่นะครับ พวกเขาก็มาเพื่อตามรอยภาพยนตร์ดิสนีย์เรื่อง Tangled หรือว่าราพันเซล ซึ่งในหนังนะครับก็จะมีฉากฉากหนึ่งที่มีการลอยโคมไฟขึ้นฟ้า เหมือนกับดวงดาวนับร้อยนับพัน เท่โรแมนติกสุดๆ แล้วผมก็เชื่อนะครับว่าทีมงานดิสนีย์น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทศกาลลอยโคมยี่เป็งของไทยเรานี่แหละ ถึงแม้ว่าในเอเชียนะครับจะมีเทศกาลลอยโคมลักษณะนี้หลายประเทศ แต่ผมเชื่อว่าเทศกาลลอยโคมไฟยี่เป็งของไทยนะครับมีชื่อเสียงมากที่สุดแล้วทีนี้พอชาวต่างชาตินะครับ พวกเขารู้ว่าโคมไฟเหล่านี้มีอยู่ในประเทศไทย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขานะครับ เดินทางมาที่เมืองไทย เพื่อมาดูการลอยโคมไฟด้วยตาตนเอง แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหลายคนเนี่ยมากับแฟน บ้างก็มากับครอบครัว และส่วนใหญ่นะครับจะใส่ชุดสีขาวชุดราตรีอะไรต่างๆ ที่ต้องบอกว่าสวยงามมาก แล้วเขายังมีการขายทัวร์ขายตั๋วสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่ตั้งใจจะมาลอยโคมไฟยี่เป็ง และต้องการที่จะอยู่ในจุดที่ดีที่สุดอีกด้วย ซึ่งทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ต่างก็รู้สึกประทับใจจนถึงกับหลั่งน้ำตา สำหรับการลอยโคมยี่เป็งนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์ไปลอยโคมเหมือนกัน ก็ต้องยอมรับว่าสวยงามจริงๆ ถึงแม้ว่าการลอยโคมนะครับจะมีข้อถกเถียงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของฟืนไฟ แต่ว่าตอนหลังมานี้เขาก็มีการควบคุมเข้มงวดกันแล้วนะครับ มีที่ให้ลอยโคมไฟเป็นการเฉพาะ ซึ่งเป็นที่โล่งไม่มีสายไฟนะครับ ไม่มีบ้านเรือน แล้วช่วงลอยโคมก็จะมีการประสานทางสายการบินนะครับ ให้เลี่ยงเส้นทางดังกล่าว ส่วนโคมก็จะเป็นวัสดุธรรมชาติย่อยสลายได้ แล้วโคมจะตกลงมาก็ต่อเมื่อไฟดับแล้วนะครับ ส่วนเช้าวันต่อมานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตามเก็บ ก็น่าจะถือว่าเจอกันคนละครึ่งทาง ระหว่างสายอนุรักษ์กับสายท่องเที่ยว แล้วการที่นักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมดังกล่าวเยอะขึ้นนะครับ ก็จะช่วยสร้างรายได้ให้มากขึ้นในขณะที่ผลกระทบจากโคมไฟนะครับก็จะลดลง เอาละครับจากภาพเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาลอยโคมยี่เป็งที่ประเทศไทย พร้อมกับมีการขอแต่งงานกันนะครับ ก็ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยที่เห็นคลิปนี้ต่างเข้ามาแสดงความยินดีและรู้สึกประทับใจ แต่ว่าชาวต่างชาติพวกเขาจะมีความรู้สึกประทับใจต่อเทศกาลลอยโคมยี่เป็งไปในทิศทางไหนกันบ้าง เรามาฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ คนนี้เขาอุทานว่า โอ้ my god ฉันร้องไห้อีกแล้ว ดีใจกับเธอด้วย ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะยอมเดินทางไปไกลขนาดนี้ เพื่อขอผู้หญิงแต่งงาน อย่างน้อยผู้ชายของฉันก็ไม่ทำ เขาไม่ได้ขอฉันแต่งงานด้วยซ้ำ แม้ว่าจะคบกันมาแล้ว เก้า ปีก็ตาม ต่อมาครับกล่าวว่าสาวๆทุกคนกำลังถูกขอแต่งงานที่แห่งนี้ ในขณะที่ฉันกำลังนั่งดูอนิเมะและกินคุกกี้อยู่ตรงนี้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็คอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นว่าฉันชอบประเทศไทย ที่นั่นมีแต่สิ่งสวยงามจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่คือเทพนิยายที่เป็นจริง ฉันเคยอยู่ที่นั่น และมันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ดีที่สุด และนี่ก็คือราพันเซลในชีวิตจริง ขอแสดงความยินดีด้วย เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวคล้ายกันว่ามันเหมือนกับหนังราพันเซลจริงๆ ฉันตื่นเต้นที่จะได้เห็นมัน มันคือความฝันของฉันเช่นกัน ส่วนชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ ความคิดเห็นนี้ก็ตั้งคำถามว่า ว่าแต่ว่าโคมพวกนั้นต่อไปจะเป็นอย่างไร แล้วจากความคิดเห็นตรงนี้ก็เลยทำให้มีชาวต่างชาติอีกหลายคนนะครับ ที่เข้ามากล่าวสนับสนุนในเชิงที่ว่าการทำกิจกรรมแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งจากความคิดเห็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยมาให้ข้อมูลว่าส่วนใหญ่แล้วโคมเหล่านี้จะทำจากไม้และกระดาษเท่าที่อ่านคอมเมนต์มาจะมีเจ้าหน้าที่อาสาทำความสะอาดในวันรุ่งขึ้น ต่อมาครับกล่าวด้วยความปลื้มปิติว่านี่คือการขอแต่งงานในที่สาธารณะเพียงสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมรับคุณลองจินตนาการถึงทุกคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันในเวลาเดียวกันและสถานที่เดียวกันดูสิ ต่อมาครับแสดงความยินดีว่าฉันขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกคู่โปรดจดจำช่วงเวลาอันแสนวิเศษเหล่านี้เอาไว้ ต่อมาครับถามว่าฉันเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าแฟนคุณซื้อตั๋วพวกนี้มาจากที่ไหนเหรอวิดีโอนี้สวยมากและเป็นความฝันของสาวๆแทบทุกคน ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเป็นความทรงจำที่ดีสถานที่ก็ดีขอแสดงความยินดีด้วยนะ ต่อมาครับบอกว่าเฮ้ยนี่คือความฝันของฉันเหมือนกันนะความฝันของฉันก็คือการไปดูโคมไฟที่นั่นพวกคุณเนี่ยทำให้ฉันอิจฉาเกินไปแล้วนะและนี่ก็ต้องเป็นหนึ่งในการขอแต่งงานที่งดงามที่สุดในประวัติศาสตร์แน่ๆต่อมาเลยครับบอกว่าฉันรู้ว่ามันวิเศษมากขนาดไหนแล้วฉันก็ร้องไห้จริงๆนี่มัน perfect มากพูดจริงๆนะนี่มันเหมือนกับฉากในภาพยนตร์มากเลย ต่อมาเลยครับกล่าวว่าฉันเองก็ต้องการใครสักคนมาทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงเหมือนกันฉันเนี่ยชอบ Tangled และฉันก็ชอบเวลาที่มีคนขอแต่งงานกันที่นี่เพราะว่ามันสวยงามเสมอ ต่อมาก็แชร์ว่านี่คือสถานที่ขอแต่งงานต่อหน้าสาธารณชนเพียงแห่งเดียวที่เราชื่นชอบฉันกับสามีไปที่นี่สามปีติดต่อกันแล้วและมันก็พิเศษทุกครั้งที่ไปมันเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งที่คุณต้องไปดูอย่างน้อยสักครั้งในชีวิต ต่อมาเลยครับฉันอยากรู้จริงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้ใช้ชีวิตตามความฝันโอ้พระเจ้าเรื่องนี้ทำให้ฉันเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะยินดีด้วยดีใจกับพวกคุณและช่วงเวลาอันวิเศษของคุณมากๆต่อมาครับความคิดเห็นนี้ก็แชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับว่าความรู้สึกตอนที่ถูกขอแต่งงานนั้นช่างงดงามมากฉันก็ร้องไห้ตอนที่สามีของฉันขอฉันแต่งงานเหมือนกันเขาขอฉันแต่งงานที่ร้านอาหารฉันเดินเข้าห้องน้ำพอกลับมาก็ได้ยินเสียงเพลงโรแมนติกดังขึ้นมีขนมหวานวางอยู่บนโต๊ะและมีแหวนห้อยอยู่กับตุ๊กตาขนมฉันไม่เห็นมันเลยจนกระทั่งเริ่มกินแล้วก็เห็นมันจากนั้นเขาก็คว้าแหวนแล้วขอฉันแต่งงานมันสวยงามมากเราอยู่ด้วยกันสี่ปีมีปากเสียงบ้างเหมือนกับคู่รักทั่วไปแต่ว่าตอนนี้เราแยกกันอยู่สามปีแล้วแต่ว่าเราคุยกันเหมือนกับเพื่อนฉันจะอวยพรให้เขาโชคดีเสมอบางครั้งฉันก็อธิษฐานให้เขาด้วยฉันอยากให้ทุกอย่างราบรื่นสำหรับเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครก็ตาม โอ้เมนนี้สุดยอดมากครับ เอาล่ะเรามาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยดีกว่านะครับคนนี้ก็กล่าวไว้ว่าขอให้ทุกคนได้รับความรักแบบนี้นะแต่ว่าฉันคงต้องขอพรสักหน่อยหวังว่าจะมีแฟนกับเขาบ้างในปีนี้ ต่อมาครับอุทานว่าว้าวนี่เป็นวิธีขอแต่งงานที่สมบูรณ์แบบมากเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังเลยมัน perfect แล้วคุณก็ดูสวยงามมากขอแสดงความยินดีกับคู่รักทุกคู่ที่สวยที่สุดในวันที่สวยงามที่สุด เอาละครับและจากนั้นก็มีคนไทยมาร่วมแจมด้วยนะครับสำหรับคนแรกก็กล่าวว่าเป็นงานที่มีคนขอแต่งงานกันมากที่สุดที่เคยเห็นมาแต่น่าเสียดายที่คนที่จะไปด้วยกันกับเราเนี่ยไม่อยู่แล้ว ต่อมาครับบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่สวยงามมากในประเทศไทยเราคนไทยขอแสดงความยินดีกับพวกคุณขอให้มีความสุขตลอดไปแล้วอย่าลืมกลับมาเที่ยวฮันนีมูนที่ประเทศไทยอีกนะคนสุดท้ายนะครับกล่าวสั้นๆว่ายินดีด้วยนะคะไทยแลนด์ดินแดนแห่งความรัก เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยฟังแล้วรู้สึกปลื้มปริ่มกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยดีนะครับผมชอบนะเนื้อหาแบบนี้มันเป็นอะไรที่เป็นด้านบวกๆแล้วก็รู้สึกดีไปกับเขาด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะให้ผมทำคลิปอะไรแปลความคิดเห็นเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้แต่ว่าโจทย์เนี่ยขอให้เป็นคอนเซปต์เดียวกันกับช่องนะครับก็คือเป็นเรื่องที่ touch ใจประทับใจนะครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยถ้าหากว่าผมไปดูแล้วเนื้อหานะครับมันไปด้วยกันได้เดี๋ยวผมจะทยอยจัดให้เอาล่ะและสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆฟังเนื้อหาเหล่านี้แล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปในทิศทางไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนแชร์มุมมองพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ